ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเกมเรโทรที่มีชื่อว่า QRD Vortex F ห้า จอใหญ่ภาพเต็มตา มีไฟ อาร์ จี บี อย่างเท่ สเปคแรงเล่น พี เอส พี ได้ แล้วก็เล่น Playstaion วันได้ลื่นๆ Dreamcast ก็เล่นได้นะ Nintendo ดี เอส ก็เล่นได้อีก หรือจะเป็นเกมคลาสสิก แปด บิต สิบหก บิต ก็มีให้เล่นอีกเพียบเลยครับ รวมมาไว้ในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลย มาดูตัวเครื่องเนี่ยดูดีเลยนะ แล้วจุดเด่นแรกเลยก็คือขนาดจอที่ใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว ใหญ่ดีเลยนะครับ ใหญ่กว่าหลายๆเครื่องที่มีในตลาดตอนนี้ด้วยนะ ส่วนราคาขายที่ขายในเว็บ AliExpress อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ได้ความจุ หกสิบสี่ กิก พร้อมลงเกมมาให้ด้วย ก็เป็นราคาที่โอเคเลย แล้วตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ทำเป็นทรงแบบกริปมือจับ ทำให้ถือถนัดมือมากขึ้น ส่วนงานประกอบก็ถือว่าใช้ได้ครับ รอยต่อรอยประกบเนี่ยแน่นสนิทดี ดูดีไซน์เครื่องครับ เขาใช้พลาสติกสองแบบ ตรงนี้เป็นพลาสติกทึบ ส่วนตรงนี้เป็นแบบโปร่งแสงนิดหน่อย ดูแล้วก็เท่ดีเลย คราวนี้เรามาดูเรื่องปุ่มกดกันบ้างนะครับ เริ่มที่ปุ่ม D-pad หรือว่าปุ่มทิศทาง สัมผัสในการกดจะเป็นแบบนิ่มลงไป แล้วความสูงปุ่มเนี่ยก็กำลังดีครับ ตอนกดปุ่มจะลงไปเสมอกับตัวเครื่องพอดี แล้วปุ่มเนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะ อย่างถ้าเรากดปุ่มล่างไว้แล้วเราลองบิดไปทางซ้ายไปทางขวาเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยกดเฉียงซ้ายเฉียงขวาไปเลยนะ แต่เอาจริงๆตอนเล่นก็ปกติดีนะครับ คือเราก็กดปุ่มแบบเต็มๆนิ้วไปนั่นแหละ เนี่ยก็เล่นได้ปกติโอเคเลยครับ test ปุ่มกับเกม fighting ก็ใช้งานได้ดีครับ กดติดหมดครับ ฮาโดเคน โชริวเคน คราวนี้เรามาดูปุ่ม A B X Y กันต่อนะครับ มีสกรีนตัวอักษรตามสีปุ่ม แล้วผิวปุ่มเนี่ยเป็นแบบเงานะ ก็ดูสวยดี เวลากดปุ่มให้ความรู้สึกแบบคลิกๆลงไปครับ กดง่ายแล้วก็เด้งออกมาดีด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Select แล้วทางขวาจะเป็นปุ่ม Start ก็อยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายดีนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม Back หรือว่าเป็นปุ่ม Home ใช้ตอนที่เราเล่นเกมอยู่แล้วเราอยากจะกลับมาที่หน้าจอเมนู นี่ครับ ออกมาหน้าจอเมนูง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม Restart เครื่อง กดปุ๊บเครื่อง Restart ทันที คราวนี้เรามาดูปุ่มอนาล็อกกันต่อ รุ่นนี้ใช้อนาล็อกแบบ Hall Effect เป็นอนาล็อกที่มีความทนทานมากกว่าอนาล็อกทั่วไปครับ ความสูงของปุ่มไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็อยู่ในระดับที่พอดีเน้นพกพาเป็นหลัก ส่วนไฟรอบอนาล็อกเนี่ยสามารถตั้งได้แค่สองสีนะ เป็นสีขาวหรือสีส้ม ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ น่าจะปรับได้หลายๆสีหน่อย มาดูกันต่อที่ปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ปุ่ม แอล หนึ่ง จะเป็นแบบคลิกๆลงไป ส่วนปุ่ม แอล สอง เนี่ยก็เป็นแบบคลิกแต่จะมีระยะในการกดด้วย แล้วเวลากดปุ่มเนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังหน่อยนะ เทียบกับปุ่ม D-pad จะเงียบกว่าเยอะเลย โดยรวมปุ่มก็อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรครับ มาดูด้านบนของตัวเครื่องกันต่อเลย ปุ่มแรกเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ตรงนี้เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อภาพออกทีวีได้ ส่วนตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศครับ มีไฟทะลุจากด้านล่างมานิดนึง ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนด้านหลังจะเป็นพลาสติกโปร่งแสงสีออกดำครับ มีสกรีนลายอักษรคำว่า Game Player Made in China ก็ดูเรียบๆอยู่นะ มาดูด้านล่างของตัวเครื่องกันบ้างครับ มีช่องลำโพงทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตรงนี้เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card ช่องที่หนึ่ง สามารถเพิ่มความจุได้ครับ ส่วนตรงนี้เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับต่ออุปกรณ์เสริม ตรงนี้เป็นช่องหูฟัง ช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จแบต ข้างๆมีไฟบอกสถานะด้วย ตรงนี้เป็นช่อง micro เอส ดี card ช่องที่สอง เอาไว้ลงระบบของตัวเครื่องแล้วก็ลงเกมได้ด้วยครับ ส่วนระบบของตัวเครื่องก็มีชื่อว่า Emulec หน้าตาเมนูสวยงามน่าใช้ครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะ เกมที่เล่นได้เนี่ยมีหลายเครื่องมากๆครับ ถ้าจะเล่นเกมเนี่ยเราก็แค่เลือกเครื่องเกมเข้าไป จะเห็นรายชื่อเกมครับเพียบเลย แล้วก็เลือกเกมเข้าไปเล่นได้เลยครับ ง่ายมากๆ ส่วนใครที่อยากจะปรับแต่งระบบตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถกด Start เข้าไปได้เลย จะมีเมนูปรับแต่งเยอะมาก ปรับแต่งการเล่นเกม ปรับแต่งปก ปรับแต่งไฟ แอล อี ดี ปรับความสว่างหน้าจอได้ตามที่ชอบเลย ตั้งค่าบลูทูธหรือว่าตั้งค่าอื่นๆ ก็สามารถมาลองปรับดูได้ครับ คราวนี้เรามาเทียบขนาดกับเครื่องเกมอื่นๆดูบ้างนะครับ เทียบกับ Miyoo Mini Plus เครื่องเล็กกว่าจอก็เล็กกว่าเยอะเลยครับ เทียบกับ Powkiddy อาร์ จี บี สามสิบ ขนาดเครื่องเนี่ยสั้นกว่าเยอะเลยครับ แล้วจอก็แคบกว่าด้วยเนื่องจากเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ เทียบกับ Retroid Pocket สี่ Pro QRD เนี่ยจอใหญ่กว่าอีกนะ แล้วตัวเครื่องก็ใหญ่กว่าประมาณนึงครับ เทียบกับ Powkiddy เอ็กซ์ ห้าสิบห้า อันนี้ผมว่ามวยถูกคู่เลย ขนาดจอใหญ่เท่ากันครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยของ QRD จะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ อ่า แล้วถ้าเทียบตรงนี้ครับ จะเห็นค่อนข้างชัดเลย ช่วงที่เป็นกริปมือจับเนี่ย QRD จะยาวกว่าครับ ก็น่าจะเหมาะกับคนมือใหญ่ด้วยครับ คราวนี้เรามาลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เริ่มที่เครื่อง Playstaion วัน สำหรับเครื่องนี้นะครับก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วครับ อย่างเกม Let's and Go เนี่ยการบังคับก็เล่นได้ดีครับ ใช้อนาล็อกได้ด้วย หรือว่าจะเป็นเกมตะลุยด่านมันๆแบบนี้ก็เล่นได้สบายครับ รัวปุ่มแบบไม่ยั้ง เกม Bloody Roar สอง ก็เล่นได้ครับ เขาลงมาในเครื่องให้แล้ว เกม Jackie Chan เกมนี้สนุกมากครับ ใช้อนาล็อกบังคับแล้วลื่นไหลดีมากเลย นี่ครับรัวปุ่มอย่างมัน มาลุยกันต่อกับเครื่อง พี เอส พี กับเกม Dragon Ball Z ภาพสวยแล้วก็เล่นได้ลื่นไหลมากๆครับ จอใหญ่นี่มันเล่นสะใจจริงๆนะ เกม Gundam วี เอส Gundam Next Plus เป็นอีกเกมที่ภาพสวยแล้วก็เล่นได้ลื่นไหลมากๆครับ การบังคับก็ใช้อนาล็อกได้ชิวๆเลยครับ นี่ Gundam Wing อย่างพลิ้ว ภาคนี้สนุกมากๆครับ แนะนำให้หามาเล่นกัน เกมปังย่า เกมนี้ก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับ ได้ สามสิบ frame rate เดี๋ยวมาดูครับ จังหวะตีลูกกอล์ฟ กดติดไหม ปังย่า เนี่ยครับ เล่นได้โอเคเลย ทีนี้ก็พกปังย่าไปเล่นได้ทุกที่แล้ว คราวนี้มา test God of War กันบ้างครับ ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้กินสเปคค่อนข้างสูง frame rate ที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ คือมันเล่นได้แหละ แต่ frame skip ค่อนข้างเยอะ อืมกระซวก เนี่ยครับ ดูจังหวะการทำ combo ก็เล่นได้เพลินๆอยู่นะ คราวนี้มาลองเกมเครื่อง Dreamcast กันบ้าง เกม Berserk นะครับ อันนี้ก็เล่นได้ลื่นๆครับ เกม Dead or Alive ภาค สอง เกมนี้ถือว่าพอเล่นได้ครับ แต่ frame skip เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแหละ นี่ครับ ดูการทำ combo แบบลื่นไหล เกมจากเครื่อง Nintendo ดี เอส ก็เล่นได้นะครับ เกม Advance War อย่างเกมนี้จะแสดง สอง หน้าจอเป็นแนวนอนครับ จอซ้ายเป็นโชว์ค่าพลัง แล้วก็จอขวาเป็นจอที่เล่นนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเหมาะเอามาเล่นบนเครื่องนี้นะ เพราะว่าไม่ต้องใช้ทัชสกรีนเลย แต่เกมไหนที่จำเป็นต้องใช้ทัชสกรีนเนี่ย เล่นบนเครื่องนี้ก็ไม่เหมาะนะ เกม Final Fantasy ภาค สี่ เป็นภาครีเมคที่ทำกราฟิกเป็นแบบ Polygon ทรี ดี อันนี้ก็เล่นแบบโชว์สองหน้าจอพร้อมกันนะครับ แต่ก็สามารถกดเปลี่ยนมาโชว์แบบหน้าจอเดียวได้ด้วย ก็เห็นภาพเต็มตาขึ้นนะ คราวนี้เรามาลองเกมตู้อาร์เคดกันบ้างครับ คือเกมตู้ในเครื่องนี้มีเกมเยอะมากเลยครับ ที่ลอง test ดูเนี่ยเล่นได้ดีไม่มีปัญหานะครับ เกมโจโจ้ก็มีนะครับ กราฟิกสวยแล้วก็เล่นสนุกด้วย gameboy แอดวานซ์ก็เล่นได้สบายๆครับ เกมดีๆเยอะมากนะครับในเครื่องนี้ อย่างเกม One Piece เกมนี้ก็เล่นได้เพลินๆเลย หรือจะเป็นเกมระดับตำนานอย่าง Castlevania ก็มีให้เล่นครับ เกมโปเกมอนก็มีหลายภาคครับ เกม สิบหก บิตอย่างเครื่อง Super Famicom ก็มีเกมให้เล่นอีกเพียบครับ เครื่อง Mega Drive เกมสนุกก็เยอะครับ หรือจะย้อนไปถึงเครื่อง แปด บิตอย่าง Famicom หรือว่าเป็นเครื่อง gameboy ก็มีให้เล่นอีกเยอะเลยครับ โอเคครับ จากที่เล่ามาทั้งหมดผมจะขอสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบไว้ตามนี้ครับ สิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเลยก็คือ จอใหญ่เล่นเกมสะใจดีมากครับ เรื่องที่สองมีไฟ อาร์ จี บี รอบอนาล็อกดูเท่ดีนะครับ เรื่องที่สามเมนูสวยใช้งานง่ายดี ส่วนสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็คือปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เวลากดเนี่ยค่อนข้างเสียงดังนะ กดบ่อยๆก็อาจจะรำคาญได้นะ โดยรวมเครื่อง QRD Vortex F ห้า มีดีที่จอใหญ่ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว สเปคก็ใช้ได้ครับ เล่นเกมได้ถึง พี เอส พี แล้วถึงแม้ว่าเครื่องนี้จะไม่ได้ feel แบบพรีเมียม แต่ถ้าเทียบเครื่องเกมในราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทบวกลบด้วยกันเนี่ย ก็แทบจะไม่มีเครื่องไหนได้จอใหญ่กว่ารุ่นนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องเกมจอใหญ่ในราคาที่คุ้มค่า QRD Vortex F ห้า ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel BeBanx ด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ